นึกภาพเถอะครับว่าฝนตกหนักหน่วงจนดินแดนภาคใต้ต้องนอนตื่นตระหนกกันทั้งคืนนี่แหละคือความเป็นจริงที่ชาวสุราษฎร์ธานีกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ แต่ที่น่าสนใจคือสถานการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ชีวิตประจำวันพลิกผันแต่ยังจุดประกายคำถามใหญ่ๆเกี่ยวกับการเตรียมพร้อมของระบบขนส่งสาธารณะด้วยแล้วคุณคิดว่าการจัดการน้ำท่วมแบบนี้เพียงพอหรือไม่มาดูรายละเอียดกันอย่างใกล้ชิดนะครับ จากรายงานล่าสุดของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ นาฬิกาพบว่าตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องและหนักหน่วงทำให้ระดับน้ำในคลองหลายแห่งเอ่อล้นขอบตลิ่งจนเกิดน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่ต่างๆรวมทั้งสิ้น เจ็ด อำเภอ ยี่สิบเจ็ด ตำบลและ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หมู่บ้านซึ่งส่งผลกระทบต่อครัวเรือนกว่า ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ แบบและประชาชนประมาณ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบสาม คนสำหรับผู้ที่เพิ่งรู้จักคำว่าอำเภอลองนึกภาพว่ามันคือหน่วยการปกครองท้องถิ่นขนาดใหญ่คล้ายๆจังหวัดย่อยๆที่แอ บ่งออกเป็นตำบลและหมู่บ้านเพื่อจัดการเรื่องต่างๆในพื้นที่ได้สะดวกขึ้น พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดได้แก่อำเภอท่าชนะอำเภอไชยาอำเภอท่าฉางอำเภอวิภาวดีอำเภอดอนสักอำเภอกาญจนดิษฐ์และอำเภอคีรีรัฐนิคมโดยเฉพาะอำเภอไชยาและท่าชนะที่น้ำท่วมลึกและกระทบชีวิตมากที่สุดดีข่าวคือจนถึงตอนนี้ยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่าลืมว่าปัญหาน้ำท่วมแบบนี้มักเกิดจากฝนตกหนักที่สะสมในพื้นที่ภูเขาและลุ่มต่ำเช่นเดียวกับกรณีน้ำท่วมในภาคใต้หลายครั้งที่ผ่านมาซึ่งอาจเป็นบทเรียนให้เราเตรียมพร้อมด้วยอุปกรณ์ป้องกันบ้านอย่างกระสอบทรายหรือการอพยพล่วงหน้า แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มซับซ้อนขึ้นคุณคิดว่าการตอบสนองของทางการเพียงพอหรือไม่ นายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บัญชาการได้จัดการประชุมด่วนเพื่อสั่งการเร่งด่วนให้ทุกอำเภอตั้งศูนย์บัญชาการชั่วคราวประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเตรียมกระสอบทรายสำรวจจุดเสี่ยงต่างๆติดตั้งป้ายเตือนภัยจัดทีมเคลื่อนที่เร็วและเร่งระบายน้ำในจุดสำคัญนอกจากนี้ยังสั่งให้สำรวจความเสียหายเพื่อขอการเยียวยาตามกฎหมายอย่างรวดเร็วและเตรียมจุดอพยพสำหรับกลุ่มเปราะบางเช่นผัก ผู้ป่วยติดเตียงเพื่อดูแลอย่างใกล้ชิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่บางคนอาจโต้แย้งว่าการตอบสนองนี้ช้าไปหรือไม่เพราะน้ำท่วมมาเกิดซ้ำๆในพื้นที่นี้เป็นประเด็นที่น่าสนทนาจริงๆใช่ไหมครับ และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามการรถไฟแห่งประเทศไทย รฟท.ตัดสินใจปิดเส้นทางระหว่างสถานีช่องเขาสถานีร่อนพิบูลในจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะน้ำท่วมรางรถไฟบริเวณหลักกิโลเมตร เจ็ดเจ็ดห้า ห้าเจ็ดเจ็ดหก สามสูงถึง สิบห้า เซนติเมตร และยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทำให้ทางรถไฟไม่ปลอดภัยต่อการเดินรถส่งผลให้ชาวภาคใต้ตอนบนรวมถึงสุราษฎร์ธานีต้องปรับแผนเดินทางกันอย่างเร่งด่วนจุดนี้ก่อให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ผู้ใช้บริการบางส่วนที่บอกว่าการปิดทางแบบกระทันหันกระทบเศรษฐกิจท้องถิ่นแต่บางฝ่ายเหตุ นว่ามันจำเป็นเพื่อป้องกันอุบัติเหตุใหญ่โต รฟท.ได้ปรับการเดินรถทั้งหมด หก ขบวน โดยขบวนรถด่วน แปดสิบห้า แปดสิบหก งดเดินช่วงชุมทางทุ่งสง นครศรีธรรมราช และจัดรถยนต์รับส่งผู้โดยสารแทนขณะที่ขบวนท้องถิ่น สี่สี่ห้า สี่สี่หก และ สี่สี่เจ็ด สี่สี่แปด ปรับต้นทางปลายทางและตัดช่วงการเดินรถบางส่วน โดยเฉพาะขบวนท้องถิ่น สี่สี่เจ็ด สี่สี่แปด ที่งดเดินระหว่างชุมทางหาดใหญ่ชุมทางทุ่งสงทำให้ผู้เดินทางจากสุราษฎร์ธานีไปนครศรีธรรมราชหาดใหญ่หรือพื้นที่ตอนล่างต้องเช็คตารางรถบ่อยๆก่อนออกเดินทางตัวอย่างเช่นหากคุณวางแผนไปทำงานในนครศรีธรรมราชแต่ขบวนรถถูกตัดคุณอาจต้องหาวิธีอื่นอย่างรถบัสหรือรถส่วนตา ว่าซึ่งเพิ่มต้นทุนและเวลาในการเดินทาง ทั้งนี้หากฝนหยุดตกคาดว่าระดับน้ำจะลดลงช้าๆและสถานการณ์จะดีขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง วันจังหวัดจึงขอให้ทุกคนติดตามข่าวสารและปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่เพื่อความปลอดภัย การจัดการอุทกภัยแบบนี้ช่างซับซ้อนจริงๆคุณเห็นด้วยกับการตัดสินใจปิดทางรถไฟหรือไม่หรือคิดว่าทางการควรมีแผนรองรับดียิ่งขึ้นบอกความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับเราชื่นชอบการสนทนาที่สร้างสรรค์